ครับมาอยู่อีกกับหนึ่งคลิปนะครับ ตักทุกอย่างที่ตักได้ครับ วันนี้ตักอะไรบ้างตัก เมื่อกี้ฝนตกครับเป็นคราบนิดนึงนะครับหน้าจอ นี่ก็ตัก ทุกอย่างจริงครับ เมื่อเช้าตักขยะ ตอนเที่ยงตักเหล็ก <laughs> ตอนเย็น ตักไม้ โอ้ มันไม่ใช่ธรรมดานะครับ จริงๆ โอ้ ตักไม่ง่ายเลยนะ ตักไม้เลย วันนี้เขาเลิกกี่โมงวะเนี่ย เลทหรือเปล่า ก็จะใส่ประมาณพอดีพอดีนะครับ กลัวมันเทไม่ลง อันนี้เป็นยางก้าวนะครับ กระบะก็เริ่มเทิมเลย ตรงนี้เหมือนมีคนพักนะครับ ก็น่าจะพัก ในตึกนี้เลยอ่ะ ดีเหมือนกันนะพักในตึก ผมไม่รู้จักใครเลยนะนี่ งงไปหมดแล้ว ไม่รู้จะติดต่อตรงไหนนะฮะ ยังงงๆอยู่ <laughs> เพราะออฟฟิศอยู่ไกลด้วยนะออฟฟิศนู่นอยู่ถนนนู่น ถนนนู่นผมอยู่หลังนี่เลยคานหลังครับ หลังสุดเลย เออ ไม่มีใครมาคอยบอกคอยดูงานเลยนะครับ เงียบกริบ เลิกกี่โมงเนี่ย โอ้ โอ้เที่ยวนี้เอ้ยโอ้แรงจริงอะคันเนี้ย แรงแรง จัดว่าแรง แล้วเขาเลิกกี่โมงกันเนี่ย เดี๋ยวลงไปเช็ด หน้าจอ เนี่ยกลัวโดนเวทเขามากเลยนะ อุ้ย สายอะไรนี่ มาแล้ว อุ้ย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  เอาแค่นี้ก่อน สายอะไรไม่รู้ โดนไปแล้วงานเข้าเลย ไม่รู้จะ ไปถามใครแล้วทีนี้ ตอนเย็น ก็ให้ส่งรูปด้วย จักอยู่ตรงไหน <laughs> งงแล้วเลย ก็ให้ผมถ่ายรูปหรือเปล่า เอาสำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งกันแล้วกันนะครับคลิปนี้บ๊ายบาย